โคชิฮิคาริ สวัสดีครับผมที่เห็นเลยครับ นี่ครับ ข้าวญี่ปุ่นพันธุ์โคชิฮิคาริเป็นพันธุ์ที่ได้รับความนิยม สูงสุด ในประเทศญี่ปุ่นครับ แต่ที่เห็นนี้อยู่ที่อีสานบ้านเราครับ ที่เมืองช้างสุรินทร์ครับ ปีนี้ ได้รับผลกระทบ นิดหน่อยก็ตรงที่ว่าน้ำท่วมมิดเลยครับผมเคยถ่ายให้ชมกันน้ำท่วมมิดเลยครับ ก็ทำให้การแตกกอ ลดลงไปนิดนึงครับให้ดูครับเนี่ย ก็ถือว่าเยอะเนี่ยครับ แต่กอขนาดนี้ก็พอแต่ถือว่าน้อยกว่าเดิมครับ ปกติ แต่กอดีกว่านี้อีกครับอันนี้ก็ พอได้ก็โอเคระดับหนึ่งครับ แต่ตอนนี้กำลังออกรวงแล้วครับนี่ครับ ตอนนี้ออกรวงแล้วครับ นี่ครับ รวงข้าวญี่ปุ่น โคชิฮิริของแท้ต้องเป็นแบบนี้นะครับ ต้องเป็นแบบนี้ครับ ให้ดูใกล้ๆครับ ประมาณนี้ครับความสูงก็แค่นี้ครับไม่สูงมาก เนี่ยครับ กำลังออกรวงปีนี้ งามครับ สิ่งที่งามกว่าเดิมที่สังเกตได้ก็คือต้นข้าวจะอวบขึ้นจะโตขึ้นครับจะสมบูรณ์โตขึ้นมากกว่าเดิม ก็อาจจะ มาจากส่วนหนึ่งผมเอาสารปรับสภาพดินมาใช้ครับของดร.ดิน ช่วยได้เยอะเลยครับ ทำให้ข้าวงามเขียวด้วยครับ ยังเขียวงามปกติเลยครับ ตอนนี้ยังเขียวงามเลย แล้วก็ ออกรวงตอนนี้ก็ออกรวงไปที่10สับเรียบร้อยครับ อีกไม่นานก็จะได้เก็บเกี่ยวแล้วครับนี่ครับ เป็น ข้าวอายุสั้นครับ ประมาณ110วันถึง120วันประมาณนี้ครับถึงให้แก่หน่อย ก็จะสามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วครับ ตอนนี้อายุของเขาได้ 2 เดือนกับ13 วันก็ตีไป73 วันเนาะ73 วันครับ กำลัง ออกรวงครับใครจะเอาไปปลูก นาปรังครับแต่แถวที่ก็ทำนาปรังอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาครับเพราะทำกันเยอะครับ แต่ถ้าบางที่บางส่วนอย่างที่ผมเนี่ยเขาไม่ได้ทำนาปรังกันครับ แต่ผมทำนาปรังครับ แต่เราต้องหาทางป้องกันครับก็คือต้องหาตะข่ายมากั้นนกครับ ปัญหามากเลยครับ <laughs> เรื่องนก แล้วก็เรื่องน้ำไม่มีปัญหาครับที่ผมเนี่ย ครับเนี่ยครับ วันนี้ก็มาอัปเดตให้ชมหน่อยครับ ไม่ได้อัปเดตนานแล้วนะครับกำลังงามครับ รวงนี่ครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆครับ ใครสนใจก็สั่งจองมาได้ครับ ของนาปรังคราวที่แล้ว ของผมก็ยังมีอยู่ยังมีแบ่งปันครับสำหรับใครที่จะไปทำนาปรังครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยครับก็ยังเหลือไม่เยอะครับ เพราะว่า ของนาปรังปีที่แล้วก็ยังเหลือไม่เยอะครับสำหรับท่านที่จะทำนาปรังปีนี้ก็ต้อง รีบๆจอง รีบๆจองหน่อยครับเพราะเหลือน้อยเพราะว่าชุดนี้ เก็บเกี่ยวเสร็จอย่างน้อยต้องทิ้งระยะเวลาประมาณครับ1 เดือนอย่างต่ำครับเพื่อให้เขาได้ หลังจากที่ผมตากอะไรตีเรียบร้อยแล้วก็ต้องให้เขาพักให้เขาได้ พักสักเดือนกว่าๆครับถึงจะเอาไปทำพันธุ์ต่อได้ครับถึงจะไปดำได้ครับ เนี่ยครับต้องใช้เวลาชุดนี้ เนี่ยครับดูความสมบูรณ์ครับ ผมจะเอาแหนแดงมาปล่อยทั้งเต็มเลยครับเนี่ยแหนแดงเริ่มแดงแล้วครับเนี่ยครับก็เริ่มแดงแล้วต่อไปเขาจะเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยครับ เป็นปุ๋ยให้เราอย่างดีเลย ครับนี่คือผลพลอยได้ของการใส่แหนแดงครับ เนี่ยครับบรรยากาศมาให้ชมครับโอเคขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ